สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูพอร์ตแมมขนแมวนะคะ ที่มุมเกษตรได้เพาะเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันว่า อายุของเขากี่เดือนแล้วนะคะ เพราะมุมเกษตรเพาะเอาไว้ก็ไม่ได้ดู คือเพาะไว้เยอะนะคะ ก็จำไม่ได้ว่าพอร์ตไหนเพาะวันที่เท่าไหร่นะคะ พอร์ตนี้เพาะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนธันวาปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ ห้า เดือนพอดีนะคะ ก็พอๆกับเอ่อ พวกมาตูกาน่านะคะ น่าจะเพาะพร้อมๆกันนะคะ เขาสวยแล้วนะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราเอาออกมาวางไว้ข้างนอกสัก สองสามอาทิตย์เนี่ยเขาน่าจะฟูฟูกว่านี้นะคะ แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยเอาออกมาแล้วเดี๋ยวก็จะแยกใส่กระบะไว้เลยนะคะ อ่ะ เพราะว่าน่าจะมีต้นเล็กๆที่เขาอยู่ข้างในกลัวเขาจะฝ่อนะคะเนาะ อ่ะ นี่เขาฟูสวยมากนะคะ สวยจริงๆ เพาะวันเดียวกันนะคะพอร์ตนี้น่าจะเพาะก่อนนะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเปิดดูว่าใช่วันที่วันเดียวกันหรือเปล่านะคะ ขนแกะเนาะ พอร์ตนี้เป็นขนแกะนะคะ เพาะวันเดียวกันนะคะ พอร์ตนี้เป็นขนแกะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะต้องแยกไว้ต่างหากเนาะ เพราะว่าขนแกะเนี่ยราคาเขาจะแพงกว่านะคะ เอ่อ ขนแกะมุมเกษตรจะเอาไว้เอาไว้แยกต่างหากละกันนะคะเนาะ วันนี้เราแยกขนแมวก่อน นี่ก็ขนแกะเขาจะมีลักษณะขน จะยุ่งยุ่งยุ่งเหยิงกว่าขนแมวนะคะ อ่ะ เทียบให้ดูนะคะ ขนแมวจะฟูๆกว่านะคะ เดี๋ยวถ้าเขาโตเนี่ยฟอร์มขนเขาก็จะเห็นชัดเจนว่าแตกต่างกันนะคะ แต่ตอนนี้เขายังเล็กอยู่ก็อาจจะเห็นความแตกต่างของเขาไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เปรียบเทียบให้ดูระหว่างขนแกะกับขนแมวนะคะ เนาะ อาจจะยังเห็นความแตกต่างไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูเอ่อขนแมวนะคะ กับขนแกะที่มุมเกษตร เพิ่งจะเอาเขาเปิดพอร์ตเขาครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะลองรื้อให้เพื่อนๆดูสักต้นสองต้นนะคะว่า เขาโตแค่ไหนแล้วนะ เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในพอร์ตเราจะมองไม่เห็นนะคะ เขาประมาณนี้นะคะ ประมาณสองเซนนะคะ หนึ่ง หนึ่งถึงสองเซนเนาะ ก็จริงๆเราสามารถที่จะแยกใส่กระถางเดี่ยวได้แล้วนะ แต่มุมเกษตร เอ่อ ไม่มีเวลาแยกใส่กระถางเดี่ยว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะแยกใส่กระบะละกันนะคะ เดี๋ยวจะยกขึ้นมา ยกกระบะมาให้เพื่อนๆดูสักนิดหนึ่งนะคะ ก็จะแยกใส่ถาดไดโซะเหมือนกับ เอ่อ ที่เมื่อวานมุมเกษตรทำให้ดูพวกมาตูกาน่าอะไรพวกนี้เนาะ อ่ะ ก็จะเอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วพอเขาโตขึ้นอีกหน่อยก็ค่อยยกเขาใส่ แยกเขาใส่กระถางเดี่ยวแล้วก็ค่อยปล่อยในโอกาสต่อไปนะคะ อ่ะ เนาะง่ายๆแค่นี้นะคะ ก็ พาเพื่อนๆมาดู การเจริญเติบโตของเขานะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เนาะก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรหรือว่ามีอะไรจะแนะนำก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ จริงๆพอร์ตแบบนี้เนี่ยก็ปล่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เพาะได้ไม่ค่อยเยอะก็เลยก็เลยยังไม่ปล่อยนะ เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะ ถ้ามีเยอะขึ้นก็ค่อยปล่อยเนาะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อเมล็ดขนแมวของมุมเกษตรไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เพาะได้ไม่ถึงสิบพอร์ตนะคะ ก็ต้องรอลุ้นปีต่อๆไปว่าจะมีเยอะขึ้นไหม ถ้ามีเยอะขึ้นก็ค่อยปล่อยนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูขนแมวอายุ ขนแมวเพาะเมล็ดอายุ ห้า เดือนแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ